เออเคยเอาถุงนิ้วไปใส่ที่จมูกเลยอ่ะ
เออ
อ้าวกูกดทูแมทแล้วนะ
เออกดเลย กดแล้วกดตาม
เอ็งกดยัง
กดแล้วอ่าได้แล้วได้แล้วรอแป๊บ
สักพักหนึ่งหลุด
เออชาร์ปชาร์ป
ชาร์ปท็อตชาร์ปท็อต
บอลสะท้อนมิงดิ้งหรอก
ถ้าดิ้งออกนี่ฮาเลยนะอุ้ยอุ้ยเลือกเลือกเลือก
ไอ้เชี่ยเลือกทีมเลย
เอาอะไรดี
เฮ้ยติ
เอ็งเอาทีมอะไร
เอาแมนซิตี้เชลซีเองเอาเชลซีแล้วเอาแมนซิตี้
เชลซีเลือกได้เหรออยู่ในลีกแรกอังกฤษลีกเหรอ
นั่นเองกดเองเห็นคำว่ายุโรปไหม
เห็น
กดยี่ยุโรป
แล้ว
เองเห็นเองเห็นได้บนสุดไหมอังกฤษลีกเองเห็นอังกฤษลีกไหม
เห็น
กดที่อังกฤษลีก ไอ้เชี่ยมีสองทีม
เอางี้เอางี้เลือกทีมที่ตัวเองอยากเล่นแล้วกันเลือกทีมที่อยากเล่นอ่ะ
นั้นของเราเอา นั้นเราเอามาดริดเองเอาบาร์ซ่าหรือเราบาร์ซ่าแล้วเองมาดริด
มันมีแค่บาร์ซ่าทีมเดียว กูเอาเอซีมิลานอะ
ตอนมึงเอาเอซีมิลานเหรอ นั้นเอ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนนะ
มันเหลือมันเหลือยี่สิบเก้าวิไอ้เหี้ยมันเหลือยี่สิบเก้าวิ
ก่อนนะ กดทีมชาติกดทีมชาติโปรตุเกส
เออกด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  กูอยากเล่นโอลิวิเยชิลูอ่ะกูอยากเล่นโอลิวิเยชิลู
เนี่ยมึงสโมสรจะ
เฮ้ยจัดทีมอีก
เออเมนาโดสิวะ
แล้วเลโอกูไปไหนนี่
แล้วฟาเอลนี่เอาอยู่ฝั่งกู
เป็นเลเอาอยู่สองฝั่งไอ้เหี้ย
แล้วกูมีอะไรจะบอกมึงเนี่ยนะ เสร็จกูแน่
กูอยาก กูอยากเล่นเลเอาอ่ะแต่มันเล่นไม่ได้เพราะมันมีอยู่ฝั่งมึงอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะกูกดช้ากว่ามึงแต่กูได้ก่อนมึงเฉย
อ่ะกูเอาทีนี้แหละอุ้ยลืมขอเปลี่ยนเป็นไม้เมยองแล้วกัน อ่ะกูกดละ
เหลือเก้าสิบเก้าวิ เฮ้ยฝั่งกูมีเจ้าด้วย
<laughs> เฮ้ยแน่จริงก็เล่นเจ้าคันหีเจ้าคาเซโร่
อันนี้แหละ เรากดเรากดนิกแล้วนะ
ค้ชกูเป็นใครวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เชี่ย
ทำไมมันค้างอ่ะ
เอซีมิลานทีมเยือนเหรอกูไม่ได้กดอะไรเมื่อกี้กูกูไม่ได้กดไอ้เหี้ยเข้าแมตช์ละ
ยังไงกูก็แพ้
เนี่ย
ระดับฝีมือกูแพ้มึงมีโรนัลโดได้ยังไงกูแพ้ เฮ้ยกู
กูอยากชิรูนะเว้ย
เฮ้ยกูเปิดก่อน
ไม่คือ เสื้อแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กูเสื้อแดง
แล้วเราเสื้อขาวใช่ไหม
ใช่เองเองชุดขาว
โอเค อย่าวิเชียนดิ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ามาเชียนวิวิเชียน
อย่ามาจับมูเซียล่า
ชิลูมงโอ้โห
เชี่ย เซฟเลยเว้ย
โอ้มันเซฟแบบลิเวอร์พูลสีน้ำเงินเลยอะ
ตอนนี้เองอัดอยู่ใช่ไหม
เอออัดอยู่อัดอยู่
นี่เก็บมูตั้งแต่ห้านาทีแรกว่ะ
วิ่งมา
โอ้ยมึงวิ่งมาง่ายขนาดนี้กูก็มีกบดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โดพี่โดผมขอ power shot power shot
ไม่ไม่เคลียร์เป็นประตู
คอตต้าคอตต้า เอาเซฟเซฟเซฟ
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
เซฟดีแบบนี้โอ้โหโอ้เซฟเซฟเซฟเลยเอาเลยเอาโอ้เตะไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้
คอตต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยบ้า
เฮ้ยเฮ้ยชูเอาชูเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งโน่โน่
เฮ้ยเฮ้ยโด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 ไม่ได้โดไม่ได้จ้าโดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยสาธารณะเช็ค อดี โอ้ยโอ้ยลูเบนดีอาร์
เออ
ลูเบนดีอาร์
เอาไปเปล่าเลยดีอาร์ ไปด้วย
สวยโอ้ยโดนเอาแล้ว ล้ำล้ำไปดีล้ำไปดี
เยี่ยนิดเดียว
เฮียทำไมมันลุ้นจังวะ
ถ้าไม่รับบอกเลยหนึ่งศูนย์
โอ้ฟอเรนซี่มึงเล่นอะไรมึงนี้ สวย ชิรู เลเอา
เอาแบบนี้
มึงส่งเกินอ่ะชิรูเปเป้วิ่งมา โอ้โหเกือบได้แล้ว ใครเคลียร์
ไปนู้น
เปิดมงดีกว่า โห
กูแล้วเป็น
จิบหายแล้วเบนาโดซิวาจ่ายมาที่พี่โดแต่
เสร็จแล้ว ไม่เนี่ย
เอาแล้วมึงจ่ายให้ผู้รักษาประตูหาพ่อ
อะไรวะ ทำไมกูจะเปลี่ยนแต่กูจะยังไงเลย
กูจะรู้ไอ้เหี้ยจ่าย ชิบหายแล้ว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 
นี่นี่นี่กูบอกก่อน
ชิบหายชิบหายไอ้ชิบหาย พี่โดยาพี่โดยายายังยังเอาไอ้เชี่ย โอ้โห
เรียบร้อยครับ
มึง
มึงทำไรอ่ะ
ไม่ยองมึงทำอะไรมึงเนี่ย แล้วมึงดูมันทับกันตะ มึงไม่ต้องเครียดหรอกมันผิดที่พวกมึงอะไรมึงจ่ายไปให้พวกสับ โอ้
Scorer for Portugal
หัวกูร้อนอ่ะ
after thirty-three minutes is
เนี่ย จ่ายให้ชู เบาแบบนี้ก็เสร็จบูโน่ดิ
number eight, Bruno Fernandes.
มาตีเสมอให้เร็วๆแล้วกัน
อุ้ย
อืม
พี่โดหลุดเดียวอีกแล้ว อ่ารอบนี้กูเล่นโง่ใช่ไหม ฟอร์มกูตก เฮ้ยใครวอลเกอร์ใครวอลเกอร์มาจากไหน
ท่านเบนันโดซิลวา
โหเฮียโดนติดต่อสองประตูเลยอ่ะ
Goal scorer Portugal
อันนี้คือชีวิตจริงนะครับชีวิต
thirty-six minutes is
จริงที่เออเอซีมิลานโดนโปรตุเกสถล่ม
number seven, Cristiano Ronaldo.
ไม่เดินอ่ะ
นี่เกือบแล้ว
โอ้จาน ไม่เอาอีกแล้ว
อืม อืม
ว้าย เอาเอาจานจานฟาวดิ
มาดิ ไม่เอาดิ
เฮ้ย ยังไงกูก็ตีเสมอไม่ได้แต่กูจะเล่นเท่าที่กูเล่นได้
The added minutes has been indicated.
อันนี้ใครอะลาพินยา
ไม่ใช่บริญญา
กูไม่ค่อยมั่นใจนี่โอ้ยมึงเตะอัดเตะอัดจานจานเขาเตะอัดผมอะจานจาน โอ้โหเชี่ยทีมกูเล่นแบบ มันผิดที่กูหรือผิดที่ทีมวะน่าจะผิดที่ทีม ไหม
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better
นี่ ไม่เกี่ยวเลย
คือ
Stadium Fund.
อย่างนี้ต้องปรับให้ชิรูเล่นประตู
งานโลก ให้โจต้าลงแทน
มันไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยเลยว่ะ
ก็จริงนะ มา
กูยังไม่พร้อมอ่ะ
สิบหกวิสิบห้าวิ
อ่ะได้ละ หวังว่ากูจะตีเสมอได้ กูมั่นใจเลยกูแพ้แต่กูว่าจะเล่นเท่าที่กูเล่นได้ เอ้ยลูเบน
ตา
โอ้ย เตโอ มึงวิ่งเร็วๆหน่อยดิ วิ่งเร็ว เฮ้ย
เดือดเดือดเฉยเดือดเฉย เออ
ไม่ ไม่สิวะอย่าพี่โด โอเค เอาฟาวอะไรอ่ะ
อะไรแล้วน่ะ
เอาล้ำ
น้ำปีตีน นี่เตะมุมนี่ได้เตะมุม
ตีนล้ำเล็บตีน
แม่กูได้เตะมุมมาแล้ว เล่นสั้นวะ
โอ้ยเฮีย
โดนกูนะโดน
เอ้ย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 
เหี้ยเกือบแล้ว
เอ้ยเตโอ
เกือบแล้วมึงอ่ะ
เตโอ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เอาเชี่ยมึงยิงเตะยกกูเหรอ
มึงส่งให้เลเอาทำไมมึงไม่ส่งให้ชิลูอ่ะ แล้วมึงส่งประตูออกมาทำไมเมื่อกี้
กูซา เย้เตะอัดมา
กูทำเพื่ออะไรวะ
เก่งใครกูจะใส่ก๋วยเตี๋ยว กูโดนกูโดนกูโดน
เอ้ย ไม่เกือบยิงเข้าประตูตัวเอง เออ เรียบร้อยถ้าตอนนั้นไม่ไม่ไม่อะไรนั้นนะไม่ไม่โดนขานะบอกเลยได้เตะมุมเอ๊ยยังไงก็เข้าอ่ะ
เข้าน้อยมากเลย แต่ว่า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว มึงไม่วิ่งตามอ่ะ แล้วมึงส่งให้ผู้รักษาประตูทำ
อยากยิง ยิงครับอุ้ยพี่อู
สวย
ยิงยิงยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยปล่อยก่อนนะ
กูใจดีกูใจดี โอ้ยเหี้ยติดเปเป้ เออ
เออล้ำหน้า
เอาเหี้ย
ล้ำ
ไอสัตว์โคตรชั่วเลยเกมแม่งชั่วชิบหาย
อย่าโทษเกมอย่าโทษเกม
คอต้า เปเป้
เกมที่โยกด้วยซ้ายเปิดโค้ง
โอ้ยังไงกูก็โดนสองศูนย์นะ
สามศูนย์
ไม่
โอ้ยเกือบไอ้กูได้เปิดโหม่เมื่อกี้ ไอ้อันทำไม
นี่แหละวิธีที่กูใช้
เตะยาวแล้วมันจะติดเตะยาวแล้วค่ะ จ่าโด่งมาแล้วค่ะติด
อะไรนะ กูขายหน้าว่ะ
แล้ว เปิดแล้วหลุดหลุดกูบอกหลุดหลุด
เอ้ย จักรยานอากาศ ขอสักประตูเดียว ขอสักประตูเดียว
ขอแค่ประตูเดียวนี่ขอประตูหนึ่งจะได้สามศูนย์
กูไม่แฮตติก
ไอ้เชี่ยเชี่ย
กูไม่ ขอแค่ประตูเดียวชิโร่ โอ้ยชิโร่ โอ้ย
เลยเอา
เลยเอา ถ้าเปิดโมงยังไงกูมงไม่ได้แต่กูจะลองดู ไม่ลองไม่รู้
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วด้วย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้เกือบ
Two added minutes has been indicated.
ไม่ ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนยังไงมันก็ไม่โดน โอ้ โอ้ทำไมกูไม่ได้สักประตูเดียวเลยอ่ะ
เกมไหมอีกเกมไหม อีกเกมมาดีกว่าคลิปมันสั้น
ไอ้เหี้ยสั้นอ่ะสิบสามนาสิบสี่นาทีไอ้
นั่นอีกนั่นทำอีก part หนึ่งอันนี้ part หนึ่งอีก part สอง
เออได้ได้ได้เออ
Down. Please turn.